แรกเริ่มเดิมทีผมตั้งใจจะนำเสนอเป็นรีวิวประสบการณ์การเล่นนะครับ แต่พอเล่นไปได้กว่า สิบ ชั่วโมง ประกอบกับมีสื่อหลาย ๆ ช่องเขาทำไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่างั้น The Moof ขอมาใน way ของ detail ของระบบการเล่น รวมไปถึงตัวอย่าง Event แล้วก็ Activity มากมาย ที่เราสามารถเจอได้ในตอนสำรวจไปในดินแดนเอโซจากเกม Ghost of Yōtei เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับว่าจะได้เจออะไรบ้าง รวมทั้งเป็นแนวทางในการเล่นให้กับคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกมนี้อีกด้วยครับ เริ่มต้นกันที่กิจกรรมแช่น้ำร้อนบ่อน้ำร้อนแบบนี้จะเจอได้ทั่วทั้งแผนที่เลยนะครับ บางจุดเข้าไปแช่ตรงๆได้เลย บางจุดต้องปีนเขาขึ้นไป หรือว่าน้ำพุตรงนี้เราจะต้องถอนวัชพืชออกไปก่อน อัตสึตัวเอกของเกมจะมีกระบวนการคิดทบทวนเรื่องต่างๆในระหว่างแช่ ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เธอคิดถึงเรื่องอะไร ในทางกลับกันการแช่น้ำร้อนแห่งใหม่ก็จะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัวเอกของเราอีกด้วย ทีนี้เกี่ยวกับการเจอแลนด์มาร์ค เกมจะมีตัวช่วยนำทางหลายแบบเลยครับ แต่ที่คุณผู้ชมจะเจอบ่อยๆในตอนเข้าใกล้ก็คือ มันจะมีนกสีเหลืองบินเข้ามาให้เห็น นกจะรอแล้วก็นำทางเราไป ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราได้ยินเสียงหรือว่าเห็นนกสีเหลืองบินเข้ามาก็แปลว่าเราเข้าใกล้พื้นที่แลนด์มาร์คใหม่ๆแล้วนั่นเอง
行くぞ。
กิจกรรมที่สอง Event ตามรอยศาลเจ้าจิ้งจอก เส้นทางของอัตสึในบางพื้นที่เราจะได้เจอสุนัขจิ้งจอกที่ต้องการความช่วยเหลือครับ แนวคิดเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกของเกมนี้ก็คือ พวกมันมักจะนำทางเราไปเจอของล้ำค่า ซึ่งผู้พัฒนาเขาก็จะใช้ไอเดียนี้มาตั้งแต่ Ghost of Tsushima แล้วล่ะครับ พิกัดของสุนัขจิ้งจอกบางครั้งผู้เล่นอาจจะได้ยินเสียงร้องของมัน ก็เลยเข้าไปเจอโดยบังเอิญ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะได้เบาะแสมาจากชาวบ้าน ซึ่งก็จะนำไปสู่ระบบประกอบแผนที่ และนี่ก็ยังเป็น mechanic ใหม่ให้กับเกมนี้อีกด้วยในความหมายก็คือ เอ็น พี ซี หรือว่าเบาะแสที่เราเจอบางอย่างจะไม่ได้ระบุพิกัดเป๊ะๆกับผู้เล่นนะครับ แต่จะให้มาเป็นชิ้นส่วนเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่ผู้เล่นจะต้องไปหาตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยตัวเอง โดยเราจะต้องดูลักษณะของภูมิประเทศในแผนที่ใหญ่ แล้วก็เอาไปเทียบกับจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กว่ามันตรงกับพื้นที่ตรงไหนครับ การหาพิกัดก็เลยทำหน้าที่เป็นมินิเกมประกอบภาพ ซึ่งก็ทำให้การหาตำแหน่งแลนด์มาร์คสำคัญสนุกยิ่งขึ้น ทีนี้กิจกรรมล่าสมบัติกับสุนัขจิ้งจอกก็คือ หลังจากที่เจอน้องแล้ว น้องก็จะนำทางเราไปยังที่ต่างๆ ก็ให้เราตามไปเรื่อยๆครับโดยแต่ละครั้งก็จะมีเส้นทางกับเนื้อเรื่องที่แตกต่างกัน บางครั้งน้องอาจจะพาเราไปเจอชาวบ้านที่กำลังตกที่นั่งลำบาก อาจจะเพราะว่าชาวบ้านคนนั้นเคยแบ่งอาหารให้ สุนัขจิ้งจอกสำนึกบุญคุณก็เลยพยายามตามหาคนมาช่วย กระทั่งปลายทางที่เราตามมันไปก็จะเจอกับศาลเจ้าจิ้งจอกเล็กๆ อัตสึจะแสดงความเคารพศาลเหล่านั้น ซึ่งเราจะได้เครื่องรางมาเป็นของตอบแทน
アバよ、もう落ちるんじゃねえぞ。
ああ、達者で。
เกี่ยวกับเครื่องรางผมก็ขออนุญาตแนะนำไปเลยนะครับ เครื่องรางมันจะมีทั้งแบบที่พัฒนาได้และก็พัฒนาไม่ได้ ยกตัวอย่างเครื่องรางขว้างปาหฤโหดคุณผู้ชมจะเห็นสถานะที่เขียนว่าระดับพลังปัจจุบันแบ่งเป็นขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สาม โดยเครื่องรางอันนี้จะเพิ่ม damage ของอาวุธระยะประชิดที่ใช้ขว้างในทางปฏิบัติก็คือ ระหว่างการต่อสู้หรือว่าในฐานศัตรูบางจุดจะมีอาวุธระยะประชิดของศัตรูวางเอาไว้ หรืออาจจะ drop จากศัตรูเมื่อพวกมันตายลง ผู้เล่นสามารถหยิบอาวุธเหล่านั้นขึ้นมาแล้วก็ขว้างโจมตีใส่ศัตรูคนอื่นได้ครับเครื่องรางอันนี้ก็จะทำให้ damage ของการขว้างอาวุธรุนแรงขึ้น และถ้าเราสวมมันไว้และทำการโจมตีด้วยวิธีนี้บ่อยๆ ตามเงื่อนไขที่เกมกำหนด ระดับขั้นของเครื่องรางก็จะสูงขึ้น และก็อานุภาพก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง นอกจาก Event ที่เกิดจากแลนด์มาร์คสำคัญแล้ว อัตสึยังสามารถเจอสถานการณ์แบบสุ่มได้ด้วย โดยจะขึ้นกับเนื้อเรื่องณช่วงเวลานั้น เช่นถ้าเป็นช่วงที่อัตสึเริ่มสร้างความปั่นป่วนให้กับฝ่ายศัตรูเด่นชัดมากขึ้น เธอจะตกเป็นเป้าของนักล่าค่าหัวนะครับ ทำให้บางครั้งเราอาจจะเจอพวกนักล่าที่ต้องการเด็ดหัวตัวเอก หรือว่ากลับกันถ้าเป็นช่วงที่เราหาเบาะแสของโยเทซิกซ์การได้เจอชาวบ้านหรือว่าศัตรูที่เข้ามาท้าทายก็จะทำให้อัตสึสามารถเค้นข้อมูลจากพวกเขาได้ ความเจ๋งก็คือข้อมูลที่ได้จาก เอ็น พี ซี จะ random มีความไม่ตายตัว ที่ผมรู้ก็เพราะว่าหลังจากไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ดูตอนวันเกมออก อีกวันหนึ่งผมลองกลับไปเล่นใหม่เริ่มใหม่ก็พบว่าเบาะแสเดียวกันมันจะได้จาก เอ็น พี ซี แล้วก็สถานการณ์ที่แตกต่างกัน นั่นเท่ากับว่าผู้เล่นแต่ละคนก็อาจจะเจอเบาะแสของโยเทซิกซ์กันคนละแบบ ซึ่งก็น่าจะรวมไปถึงแลนด์มาร์คต่างๆด้วยนั่นเอง เพิ่มเติมอีกอย่างก็คือวิธีการจัดการกับสถานการณ์แบบสุ่มก็จะมีทั้งการเจรจาเพื่อยุติ การจ่ายเงินให้จบๆ หรือว่าจะปิดฉากด้วยการสู้นองเลือดก็ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะขึ้นกับการตัดสินใจของผู้เล่นครับ ห้า ภารกิจล่าค่าหัว ภารกิจล่าค่าหัวถือว่าเป็นกิจกรรมสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวอย่างอัตสึที่เพิ่งกลับมายังเอโซะเลยนะครับ เราสามารถรับภารกิจได้จากนายหน้าค่าหัวโคจิโร่ ใกล้ๆเขาจะมีบอร์ดไม้สำหรับติดรายชื่อเป้าหมาย ผู้เล่นสามารถเข้าไปกดรับจากตรงนั้นได้เลย ซึ่งภารกิจล่าค่าหัวจะไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น คือไม่ได้ไปเจอปุ๊บสู้กันแล้วก็จบทว่าการนำเสนอจะมีชั้นเชิงมากขึ้น เช่นเป้าหมายบางคนจะทำทีว่าเป็นชาวบ้าน บางคนต้องฝ่าแนวรบเข้าไป หรือว่าบางคนก็ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่ต้องค้นหาเส้นทางเข้านอกจากนั้นมันจะมีเป้าหมายที่ไม่ถูกติดป้ายด้วยเหมือนกัน การจะรับภารกิจเราจำเป็นจะต้องคุยโดยตรงกับโคจิโร่ และ quest จะปลดล็อกหลังจากที่เราทำภารกิจล่าค่าหัวในโซนนั้นๆหมดแล้ว อะไรทำนองนี้ครับ ความสนุกอีกอย่างของภารกิจล่าค่าหัวก็คือศัตรูจะเก่งกว่าปกติ ฉากต่อสู้ก็เลยสนุกและก็ท้าทาย หก กิจกรรมตั้งแคมป์ แคมป์ในเกมจากที่ผมเล่นถึงจะมีด้วยกันสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแคมป์ที่อัตสึตั้งเอง โดยเราสามารถเข้าสู่คำสั่งตั้งแคมป์ได้ในตอนที่อยู่บนหลังม้า พื้นที่ส่วนใหญ่ในเกมจะสามารถตั้งแคมป์ได้หมดนะครับ ซึ่งกิจกรรมในแคมป์ก็จะมีมินิเกมก่อกองไฟ ให้เราได้ใช้ฟังก์ชันของ PlayStation ห้า Controller ในหลายๆมิติ ตั้งแต่การใช้ Touchpad Haptic Feedback ในช่วงที่เราเป่าลม หรือว่า Motion Sensor สำหรับมินิเกมย่างปลาย่างเห็ด ซึ่งก็ถือว่าเป็นมินิเกมที่สร้างความผ่อนคลายให้กับผู้เล่น หลังจากผ่านการเดินทางไกลสลับกับการต่อสู้ อาหารยังช่วยเพิ่มค่าสถานะให้เราแบบชั่วคราวได้ด้วยนะครับ การตั้งแคมป์เองจะมี Event ที่ เอ็น พี ซี ที่เป็นสหายของเราเดินทางมาหาเพื่อช่วยเหลือเรา เช่นถ้าพวกเขามีไอเทมใหม่ๆ หรือว่าสื่อสามารถสะสมทรัพยากรจนเพียงพอสำหรับการอัปเกรด Equipment บางอย่าง ตัวละครเหล่านี้ก็จะแวะมาหาเพื่อให้เราไม่ต้องกลับไปที่เมือง ผู้เล่นสามารถซื้อของหรือว่าอัปเกรดได้จากการแวะมาหาโดยเพื่อนเหล่านี้จากแคมป์ได้เลยครับ นอกจากนั้นจุดตั้งแคมป์ยังมีกิจกรรมอื่นๆด้วย เช่นการเล่นเครื่องดนตรีซามิเซง หรือว่าการนอนหลับในบางช่วงก็จะทำให้อัตสึฝันร้าย การตั้งแคมป์จะเป็นตัวช่วยให้กับผู้เล่นได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูเลือด ฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณ ได้กินอาหารเพิ่มเติมสถานะ buff และการได้พบกับเพื่อน เอ็น พี ซี ทว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผู้เล่นที่เริ่มเล่นใหม่ๆอาจจะไม่ทราบก็คือ การตั้งแคมป์จะเป็นการสร้างแลนด์มาร์คไว้บนแผนที่ด้วยครับ โดยแคมป์ล่าสุดที่เราตั้งจะทำหน้าที่เป็นจุด fast travel ให้กับเรา นั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมกำลังเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วจู่ๆอยากกลับเมืองแบบด่วนๆ หรืออยากไปทำภารกิจเสริมสักอย่างที่อยู่ห่างออกไป แต่ว่าในพื้นที่ล่าสุดที่คุณผู้ชมอยู่ไม่มีแลนด์มาร์คใกล้ๆเลยเราก็สามารถตั้งแคมป์ตรงนั้นเพื่อใช้ที่นี่เป็นจุด fast travel กลับมาในภายหลังได้ด้วย ในขณะเดียวกันแคมป์อีกแบบจะเป็นแคมป์ที่มีการ set up เอาไว้ล่วงหน้า คือเราจะเห็นเป็นจุดก่อไฟตั้งอยู่แล้วครับ แคมป์เหล่านี้ถ้าเราเข้าไปพัก มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เช่นถ้าเป็นภารกิจล่าค่าหัวก็จะมีตัวละครออกมาทักทายเรา หรือว่ามีครั้งหนึ่งผมเข้าไปสำรวจพื้นที่ริมทะเล เจอจุดที่มีการย้อมผ้าสีแดงตอนเข้าไปคือเงียบมากไม่มีคน แต่ว่าเจอจุดตั้งแคมป์ก็เลยลองเข้าไปพักดูนะครับ สรุปว่าไม่นานมันมีเรือมาจอด เอ็น พี ซี ผู้หญิงภายใต้หน้ากากสีแดงปรากฏตัว ตอนแรกผมกะว่าได้สู้แน่ๆ สรุปว่าไม่ใช่ เพราะเธอเป็น เอ็น พี ซี ที่จะช่วยย้อม Equipment ของเราให้เป็นสีแดง ชุดเกราะยอดนักล่าค่าหัวที่ปกติจะเป็นสีน้ำเงิน พอได้เจอ เอ็น พี ซี คนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ รวมไปถึงอาวุธด้วยนะครับ แล้วเธอก็จะมีหน้ากากเปลวไฟบรรเทาขายให้ด้วยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าคุณผู้ชมเดินทางไปเจอพื้นที่ที่มันน่าสนใจ แล้วก็เจอจุดตั้งแคมป์ก็ให้ลองเข้าไปพักดูก่อน มันอาจจะมี Event เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ครับ ข้อที่เจ็ด หมี สัตว์ป่าที่ผมเจอแล้วก็ดุร้ายที่สุดเท่าที่เจอตอนนี้ก็คือหมีครับ ผมเล่นแบบ normal โดนโจมตีสองทีตาย ฉะนั้นถ้าเจอหมีพยายามทิ้งระยะห่าง อย่าเข้าไปสู้จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ธนูไฟสองดอกก็สามารถล้มหมีได้เช่นกัน ข้อที่แปด ตำนาน ตำนานเล่าขานถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของเกมที่ผมชอบมาตั้งแต่ Ghost of Tsushima แล้วละครับ ในเรื่องจะมีนักเล่าเรื่องพเนจรที่คอยบอกเล่าเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นที่ลือกันในหมู่ชาวเมือง หน้าที่ของเราก็คือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตำนานเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างตำนานเกี่ยวกับซามูไรผู้สร้างปราสาทบนที่ราบอิชิการิ ว่ากันว่าซามูไรคนนั้นได้รับการขนานนามให้เป็นซามูไรอมตะ เขาออกคำสั่งให้คนในครอบครัวและผู้ติดตามช่วยกันสร้างปราสาทบนภูเขาริมทะเล ทว่าภูเขาแห่งนั้นไม่ยอมทนต่อความโอหังของเขา ก็เลยส่งลมกระโชกแรงพัดเข้ามาเพื่อถล่มปราสาท ยังไงก็ตามสิ่งที่ทำให้ปราสาทพังทลายลงกลับเป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากภายใน พร้อมกับแรงลมที่เป็นส่วนเสริมให้เพลิงลุกโชนและก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว ปราสาทอิชิการิมอดไหม้เหลือไว้เพียงซามูไรอมตะที่ยังสวมชุดเกราะสีขาวประดุจหิมะของตนเอง เสมือนเป็นคำสาปที่ให้เขาร่อนเร่ห่างไกลจากความตาย เพื่อให้ต้องดำรงชีวิตไปพร้อมกับความอัปยศว่านว่าทางเดียวที่จะปลดคำสาปได้ก็คือเขาจะต้องถูกสังหารโดยคนที่เก่งกว่า แต่มันกลับไม่มีใครทำสำเร็จครับ ซามูไรอมตะจึงท้าทายสายลมด้วยการแขวนกระดิ่งไว้กับศพของมือสังหารที่พยายามจะฆ่าเขา ตำนานบทนี้ก็เลยนำพาอัตสึให้ออกตามหากระดิ่งสี่อัน ซึ่งกระดิ่งแต่ละอันจะนำทางเราผ่านสายลมไปยังกระดิ่งอันที่เหลือ โดยเราจะต้องหันกระดิ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง สังเกตได้จากแรงลมนะครับ จากนั้นเมื่อหาจนครบเราก็จะเดินทางไปยังจุดติดตั้งกระดิ่ง เพื่อส่งสัญญาณให้นักรบอมตะปรากฏตัว แน่นอนว่าถ้าเราเอาชนะได้ เราก็จะได้เกราะของเขามาเป็นรางวัลตำนานซามูไรอมตะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของระบบนี้ที่จะนำพาผู้เล่นให้ได้ซึมซับไปกับบรรยากาศของ Ghost of Yōtei ทั้งในแง่มุมของเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้น ผสมผสานกับระบบการเล่นที่นำเสนอควบคู่กัน คือผมชอบตั้งแต่ช่วงสำรวจแล้วละครับ เพราะเราจะตื่นเต้นกับการได้เจอสภาพภูมิประเทศที่คาดไม่ถึง บางจุดเราไม่คิดว่าจะมีเส้นทางที่ลงไปได้หรือว่าเข้าไปได้ แต่มันก็มีทางให้เข้าไป แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำคัญของ side story นั้นๆอีกด้วย ข้อที่ เก้า หมาป่าหมาป่าคือสัตว์ที่เป็น iconic ให้กับเกมภาคนี้นะครับ มันก็เลยทำให้อัตสึนั้นค่อนข้างเป็นมิตรกับหมาป่าทุกตัวที่เธอเจอ สถานการณ์ในเรื่องก็คือหมาป่านั้นตกเป็นเป้าหมายในการกวาดล้างของฝ่ายตัวร้าย ทำให้พวกมันถูกจับไปขังไว้ในแคมป์ บางตัวก็ถูกทารุณกรรม อัตสึจะได้เจอกับหมาป่าที่หนีรอดมาได้นะครับ และไมตรีที่เธอมอบให้ก็จะทำให้หมาป่าเหล่านี้ออกนำทางให้เธอติดตามไปช่วยเพื่อนๆและครอบครัวของมัน สถานการณ์โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบุกเข้าไปในแคมป์ศัตรู กำจัดพวกมันให้หมดเพื่อเป็นการปลดปล่อยหมาป่าที่โดนจับให้เป็นอิสระทว่าจุดที่แตกต่างอาจจะเป็นเส้นทางที่เราไปนะครับ แล้วก็ลักษณะโครงสร้างแคมป์ที่ไม่เหมือนกัน บางครั้งเป็นเส้นทางที่ไปง่ายๆ แต่ก็มีบ้างที่จะต้องฝ่าพายุไปแบบนี้ ซึ่งการช่วยเหลือหมาป่าสำเร็จก็จะทำให้เราได้แต้ม skill สำหรับอัพ skill สายหมาป่าโดยเฉพาะ โดยมันก็จะเป็น skill ที่ส่งเสริมการต่อสู้ร่วมกันระหว่างอัตสึกับหมาป่านั่นเอง ข้อที่ สิบ ซามิเซง ซามิเซงในเชิงของเนื้อเรื่องก็คือเครื่องดนตรีที่เป็นตัวแทนของแม่อัตสึและทำให้เธอพกมันไปทุกที่เพื่อเป็นการรำลึกถึงแม่ผู้ล่วงลับ ณ สถานที่ต่างๆในเอโซะจะมีจุดสำหรับฝึกซามิเซงบทเพลงใหม่ ซึ่งผมมองว่าเป็นการออกแบบเกมได้อย่างชาญฉลาดมากครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยสนใจมินิเกมเหล่านี้มากนัก เพราะเข้าใจว่ามันเป็นสีสันให้กับตัวเกมมากกว่า แต่ไม่ใช่สำหรับซามิเซงใน Ghost of Yōtei บทเพลงใหม่ๆจะมาพร้อมกับ mechanic ของระบบนำทางในทางปฏิบัติก็คือผู้เล่นสามารถปัด touch screen บน controller ไปทางซ้าย เพื่อเล่นซามิเซงด้วยบทเพลงที่ใช้สำหรับนำทางเราไปยัง landmark ที่เราสนใจ ยกตัวอย่างคุณผู้ชมไปเจอจุดฝึกซามิเซงที่เป็นเพลงนำทางไปยังบ่อน้ำร้อน ต่อจากนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากหาบ่อน้ำร้อนที่ใกล้ที่สุดก็แค่เล่นบทเพลงนั้น ลมก็จะพัดนำทางเราไป พอเข้าใกล้พิกัดเป้าหมายก็จะมีนกสีเหลืองเข้ามานำทางเราอีกทีนึง ระบบนี้จึงทำให้เครื่องดนตรีมีความหมายและก็ส่งผลต่อการเล่น ส่งเสริมให้ผู้เล่นค้นหาจุดฝึกเพลงใหม่ๆ แล้วก็ใช้งานฟีเจอร์นี้บ่อยขึ้น อีกเรื่องเกี่ยวกับจุดฝึกซามิเซงบางทีบทเพลงใหม่อาจจะได้จากการเจอแคมป์ของ เอ็น พี ซี ระหว่างทาง การเข้าไปพักพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพวกเขาก็อาจจะเป็นการปลดล็อกบทเพลงใหม่ได้ด้วยเช่นกัน ข้อที่ สิบเอ็ด การตีดาบ ในฐานะทายาทของช่างตีดาบเลื่องชื่อ มันจะทำให้อสึมีทักษะการตีดาบมาตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งการตีดาบก็จัดเป็นกิจกรรมมินิเกมที่เราต้องทำอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้อาวุธของเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นสำหรับรับมือกับศัตรูที่มีการไต่ระดับความท้าทาย ส่วนวิธีเล่นก็จะใช้ motion sensor ในตอนตีเหล็ก สลับกับการกดปุ่มเพื่อเผาไฟ และก็พลิกทิศทางของอาวุธ ข้อที่ สิบสอง ศาลเจ้า Activity เกี่ยวกับศาลเจ้าจะนำเสนอมาในรูปแบบของ Jumping Puzzle นะครับ นั่นก็คือการหาทางปีนป่ายขึ้นไปให้ถึงตำแหน่งศาลเจ้าที่อยู่บนสุดให้ได้ ผมยกตัวอย่างศาลเจ้ารอยน้ำตาคดเคี้ยวตรงนี้ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าในตอนที่เราไปถึงสะพานมันจะพังเสียหายทำให้ไปต่อในเส้นทางปกติไม่ได้ ผู้เล่นก็จะต้องมองหาวิธีข้ามไป ในที่นี้ก็คือการกระโดดไปเกาะขอบหน้าผาแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปครับ จากนั้นก็จะเป็นช่องว่างที่เราจะต้องกระโดดไปบนกิ่งไม้ เดินไปตามสะพานไม้ไผ่ เจอน้ำตก แล้วก็กระโดดเพื่อใช้ grappling hook ปีนต่อไปจนเจอสะพานเชือกนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเชือกหนึ่งเส้น ที่ผูกมัดระหว่างตะขอสองฝั่งหน้าผา ปีนขึ้นไปอีกจะเจอถ้ำมืดๆ ข้างในจะมีหีบสมบัติให้เก็บ ต่อด้วยการมุดลอดถ้ำผ่านช่องเล็กๆออกมาอีกฝั่ง เบื้องหน้าจะเป็นน้ำตกที่มีท่อนซุงหักเป็นสะพานสำหรับข้าม ก็ให้ไปตามทางนะครับ ใช้ grappling hook เพื่อโหนข้ามอีกฝั่งหนึ่ง โดยจากนี้จะเป็นทางลาดที่เราจะไถลลงไป ให้คุณผู้ชมพยายามไถลให้ชิดมุมฝั่งขวานะครับ แล้วก็รอจังหวะกระโดดเพื่อใช้ grappling hook อีกรอบทีนี้ก็ให้ปีนต่อไปจนถึงศาลเจ้าที่อยู่ด้านบนสุด โดยรางวัลของการไปถึงก็คือเครื่องรางที่ใช้เพิ่ม buff ให้กับอสึนั่นเอง ศาลเจ้าก็จะมีอีกหลายแห่งเลยนะครับ รับรองว่าปีนสนุกไม่แพ้ที่นี่แน่นอน ข้อที่ สิบสาม แท่นบูชา แท่นบูชาถูกออกแบบมาให้เกี่ยวพันกับระบบพัฒนา skill โดยตรง เพราะทุกครั้งที่เจอแท่นบูชาและแสดงความเคารพ เราจะได้แต้ม skill มาปลดล็อก skill ใหม่ให้กับอสึทว่าแท่นบูชาจะสามารถเข้าถึงได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ บางแท่นก็ซ่อนเอาไว้ระหว่างทาง บางจุดก็อยู่ในฐานของศัตรู รวมไปถึงการปีนเนินเขาขึ้นไปจนถึงยอดบนสุด ก็สามารถเจอแท่นบูชาบนนั้นได้ด้วยเช่นกัน สิบสี่ ค่ายของศัตรู อ้างอิงตามเนื้อเรื่องก็คือตลอด สิบหก ปีที่อสึจากดินแดนเอโซะไป ไซโตก็สร้างขุมกำลังของตนเองจนกล้าแข็ง และมันทำให้มีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลือกเข้าข้างฝ่ายเขา นั่นทำให้เรามีโอกาสเจอค่ายทหารของไซโตด้วย หรือว่าบางครั้งก็อาจจะเจอเป็นค่ายที่ขึ้นตรงกับขุนศึกของเขาครับ หน้าที่ของอสึก็คือการยึดค่ายเหล่านี้กลับมาโดยการกำจัดทหารของศัตรูให้หมด เราอาจจะใช้วิธีการเผชิญหน้าต่อสู้ หรือว่าจะมาในแนวทางของสายลอบเร้นก็ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสนุกทั้งสองแบบนะครับ สายลอบเร้นก็จะต้องวางแผนว่าจะเก็บศัตรูตัวไหนก่อนหลัง เราจะใช้กลยุทธ์แบบไหน หรือว่าถ้าเป็นสายต่อสู้ก็จะได้ฝึกการรับมือกับศัตรูเป็นกลุ่ม ได้ใช้ combo จาก skill ใหม่ๆที่ปลดล็อกมา สิบห้า การย้อนอดีต หลายปีผ่านไปอาจจะลืมไปบ้างนะครับ แต่เมื่อได้กลับมาเยือนสถานที่เหล่านั้น อัตสึก็นึกถึงอดีตในวัยเด็กขึ้นมาได้ กิจกรรมย้อนอดีตก็เลยเป็นการเรียนรู้และทบทวนความเป็นมาของตัวเอก ที่รายล้อมไปด้วยตัวละครสมทบอื่นๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ร่วมกันเมื่อนานมาแล้ว บ่อยครั้งที่การย้อนอดีตจะบอกเล่าประวัติสำคัญของตัวละคร ควบคู่ไปกับเบาะแสของสถานที่ หรือฟื้นทักษะที่ไม่ได้ใช้มานาน มาในรูปแบบของมินิเกม หรืออาจจะมาเป็นบทเพลงซามิเซ็งก็ได้ ข้อที่ สิบหก ซูมิเอะ ซูมิเอะเป็นศิลปะการวาดภาพด้วยมือของญี่ปุ่นที่ถูกใส่เข้ามาเป็นหนึ่งในระบบการเล่นด้วยเช่นกัน โดยเราจะต้องสำรวจหาจุดสำหรับวาดภาพซูมิเอะให้เจอครับ จากนั้นวิธีเล่นก็จะเป็นการใช้ touchpad บน controller วาดไปตามแบบที่เกมสอนเล่น ซึ่งรางวัลที่ได้ก็จะเป็น Equipment ใหม่ๆ สิบเจ็ด วิถีแห่งศาสตรา การจะต่อกรกับโยเทซิกซ์ อสึจะใช้แค่ดาบคาตานะอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพราะจากเบาะแสตั้งแต่ต้นเกมระบุว่าไซโตนั้นเชี่ยวชาญอาวุธทุกแขนง ซึ่งอาวุธแต่ละแบบก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบด้วย ผู้เล่นยังต้องเดินทางตามหาอาจารย์ที่จะสอนวิชาการใช้อาวุธใหม่ ความพิเศษของเกมภาคนี้ก็คืออาวุธแต่ละชนิดที่เราฝึกมันจะให้ประสบการณ์ของการฝึกจริงๆครับ เช่นถ้าจะฝึกดาบคู่ก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแขนซ้าย ตอนเล่นเราก็จะต้องฝึกฟันไม้ไผ่ที่ออกแบบมาให้เรากดปุ่มที่อยู่ในมือซ้ายเท่านั้น หรือตอนฝึกหอกเราก็จะต้องฝึกแทงปลาให้แม่นๆ และขั้นตอนการฝึกก็มีหลาย session ไม่ได้จบแค่ชุดเดียว พูดง่ายๆว่าพอสำเร็จวิชาขั้นต้น มันก็จะมี quest ฝึก step ต่อไปขึ้นมา ซึ่งเราจะเล่นต่อเลยหรือว่าจะค่อยกลับมาเล่นทีหลังก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับข้อสังเกตก็คือระหว่างที่เราฝึกวิชาหอก อาจารย์ก็จะมีวิชาซูมิเอะมาให้เราฝึกวาดภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความนิ่ง มีความแม่นยำยิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตั้งแต่หัวข้อย้อนอดีตจนมาถึงการฝึกอาวุธ เราก็จะได้เห็นการบูรณาการระบบการเล่นหลายๆแบบเข้าไว้ด้วยกัน ฝึกอาวุธอาจจะแทรกด้วยวิชาวาดรูป นั่งพักเล่นๆอาจจะได้โน้ตเพลงใหม่ รำลึกอดีตทำให้กลับมาตีดาบเป็นอีกครั้ง คือมันจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ และมันยิ่งทำให้เกมดูมีชีวิตชีวาสมจริง เหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นนักสืบจริงๆนั่นเอง เอาเลยครับ และกิจกรรมสุดท้ายข้อที่ สิบแปด สำหรับผมคือกิจกรรมที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็ผ่อนคลายที่สุดเช่นกัน นั่นก็คือกิจกรรมขี่ม้าชมวิวทิวทัศน์ภายในเกม ประสบการณ์ของผมที่ได้เล่นเกมจาก Sucker Punch Production ก็คือ นี่คือผู้พัฒนาที่ Optimize เกมของตัวเองได้ดีมากๆ ดีสุดๆ ผมชอบตั้งแต่สมัยเล่น Ghost of Tsushima ใน PlayStation สี่ แล้วล่ะครับ ใครจะไปคิดว่าเกมภาพสวยขนาดนั้นจะเล่นได้แบบไม่ติดขัดบน PlayStation สี่ ผมยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลยจนถึงกับงงกับเครื่องว่านี่ PlayStation สี่ ของเราเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ภาพมันสวยมากเลยนะพอเป็นเกมภาคใหม่ผมที่เล่นใน PlayStation ห้า เครื่องธรรมดาก็ฟินมากในโหมด Performance นะครับ เนื่องจากเกมยังภาพสวยโคตรๆ แต่ยังเล่นได้ลื่นมาก ลื่นจนไม่น่าเชื่อ เอาจริงๆนะสำหรับผมแค่ซื้อเกมนี้มาขี่ม้าชมวิวในเกมก็คุ้มแล้วแหละครับ ซึ่งประโยคนี้ผมน่าจะเคยพูดเอาไว้ตอนที่เล่น Ghost of Tsushima ด้วยเหมือนกัน เอาล่ะย้ำกับผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่เล่ามาเป็นกิจกรรมแค่บางส่วนเท่านั้นของเกม คุณผู้ชมยังสามารถสนุกกับเนื้อเรื่อง ระบบต่อสู้ที่เข้มข้น และก็คอนเทนต์อื่นๆที่ผมยังไปไม่ถึงหลังจากนี้ด้วย คุณผู้ชมที่ซื้อมาแล้วก็ขอให้ enjoy กับเกมนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจ Ghost of Yōtei วางจำหน่ายแล้ววันนี้ใน PlayStation ห้า นะ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ